หลังจากที่เพื่อนๆได้ติดตั้งเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ในบางครั้งเพื่อนๆอาจจะต้องการให้คุณพ่อ คุณแม่ หรือคุณแฟน สามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวเดียวกันนี้ได้ด้วย ในแอปพลิเคชัน eWeLink เขาก็จะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าแชร์นะครับ ฟีเจอร์นี้จะทำให้บัญชี eWeLink บัญชีอื่น สามารถควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวเดียวกับที่เพื่อนๆมีอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเซตฟีเจอร์แชร์กันนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะสั่งซื้อเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ www.smartlife-iot.com หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข 094-405-1001 ครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ จะเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าแชร์ แชร์นี้เนี่ยจะทำให้บัญชี eWeLink บัญชีอื่น สามารถควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวเดียวกับที่เรามีอยู่ได้ eWeLink บอกไว้ว่าสามารถแชร์ได้สูงสุดถึง 20 บัญชีต่อ 1 อุปกรณ์เลยนะครับ เริ่มต้นให้เรามาดูที่เครื่องปลายทางก่อนนะครับว่าตอนนี้ใช้บัญชี eWeLink ที่ชื่อว่าอะไรอยู่นะครับ ให้เราแตะไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วเราดูที่บรรทัดนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นบัญชี eWeLink ที่มีลักษณะเป็นอีเมลนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆมีลักษณะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า eWeLink ในรุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะสามารถลงทะเบียนได้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาละที่เครื่องปลายทางให้เรากลับมาที่ Home นะครับ แล้วรอไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนที่เครื่องต้นทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะแชร์ Wi-Fi Switch ตัวไหน ให้แตะไปที่ Wi-Fi Switch ตัวนั้นนะครับ แชร์ไฟโรงรถหลักกันละกันนะครับ ให้เรากดไปที่จุดจุดจุดทางด้านขวาบนนะครับ แล้วเลือกไปที่เมนูแชร์นะครับ Share with eWeLink User นะครับ ให้เราแตะไปที่ตรงนี้ บรรทัดบนก็จะเป็นชื่อของ Wi-Fi Switch นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นประเทศไทย เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ บรรทัดที่ 3 ก็คือ Account Please enter receiver's account นะครับ ก็คือบัญชี eWeLink ของเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ให้เราแตะไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์บัญชี eWeLink ของเครื่องนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรทัดต่อมาจะเขียนว่า select more device นะครับ แล้วก็มีเลข 1 ต่อท้ายนะครับ ถ้าเราแตะลงไป เราก็จะเห็น Wi-Fi Switch ตัวอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการจะแชร์ Wi-Fi Switch ตัวอื่นๆไปพร้อมกันเลยเนี่ย เราก็ติ๊กตรงชื่อของ Wi-Fi Switch ตัวที่เราต้องการแชร์นะครับ แต่ถ้ายังไม่ต้องการแชร์ก็กดถอยกลับมาก่อน โน้ตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโน้ตที่เราสามารถพิมพ์เล็กๆ น้อยๆได้นะครับ เพื่อจะบอกให้รู้ว่าแชร์ไปที่เครื่องของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณแฟนเป็นต้นนะครับ แต่พิมพ์ไม่ได้เยอะนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ อาจจะพิมพ์ว่าคุณแฟนกันละกันนะครับ เรียบร้อยแล้วให้เรากดเซฟทางด้านบนนะครับ Share successfully นะครับ ส่วนที่เครื่องปลายทางจะยังไม่ปรากฏเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนั้นนะครับ วิธีการให้เราสไลด์ลงมานะครับ เจ้า Wi-Fi Switch ตัวที่เราแชร์ไปจากเครื่องนี้ ก็จะไปปรากฏที่เครื่องนี้แล้วนะครับ เราสามารถควบคุมเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้ทันทีนะครับ ลองดูนะครับ เมื่อเราแตะที่เครื่องนี้ เครื่องนี้ก็อัปเดตด้วยนะครับ เมื่อเราแตะที่เครื่องนี้ เครื่องนี้ก็อัปเดตด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าวิธีการแชร์แบบนี้เนี่ยนะครับ เครื่องที่ได้รับการแชร์ไปเนี่ยจะไม่สามารถปรับแต่งเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูตรงจุดๆๆตรงนี้ เราจะเห็นว่าลักษณะของการปรับแต่งจะเหลือน้อยมากนะครับ ในขณะที่เครื่องต้นทาง จะยังมีลักษณะของการปรับแต่งได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะลบการแชร์นะครับ เช่น เครื่องนี้ไม่ต้องการจะใช้ Wi-Fi Switch ตัวนี้แล้ว จะลบออกยังไง วิธีการลบนะครับ ให้มาที่เครื่องต้นทางนะครับ แล้วเราแตะไปที่จุดๆๆนะครับ เลือกไปที่แชร์นะครับ เราจะเห็นบัญชี eWeLink ที่ได้รับการแชร์ไปก็คือเครื่องนี้นะครับ แตะไปที่บัญชี eWeLink บัญชีนั้นนะครับ แล้วเลือกไปที่ cancel sharing ครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ cancel แล้ว ที่หน้าจอของเครื่องปลายทางจะยังไม่อัปเดตทันทีนะครับ วิธีการอัปเดตก็คือให้เราสไลด์ลงมา ที่หน้าจอของเครื่องปลายทาง ก็จะไม่มีเจ้า Wi-Fi Switch ตัวที่ลบทิ้งแล้วนะครับ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำได้แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าเพื่อนๆสามารถที่จะแชร์เจ้า Wi-Fi Switch ตัวที่เรามีอยู่ ไปให้บัญชี eWeLink บัญชีอื่นได้แล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟีเจอร์แชร์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และจากนี้เพื่อนๆก็จะสามารถแชร์เจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่และคุณแฟนได้แล้วนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะสั่งซื้อเจ้า Wi-Fi Switch ตัวนี้ สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ www.smartlife-iot.com หรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข 094-405-1001 ครับ